สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิมวันนี้มีโอกาสได้มารีวิว มีดเล่มนี้จะเป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าสมบูรณ์ค่ะ ชมใบมีดข้างในกันค่ะ ด้ามและฝัก เก่าสมบูรณ์มากค่ะ ฝักรัดหวายใหม่นะคะ ใบมีดตอกลายเปลวเพลิงค่ะ เฉพาะใบมีดก็ 7 นิ้วครึ่งนะคะ ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วครึ่ง ใบมีดเก่านะคะ เก่า มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม เหล็กเก่าสวยสนิมกินน้อยมากค่ะ ตอกลายเปลวเพลิงพลิ้วสวยนะคะ ใบมีด คมนะคะ น่าจะถูกใช้งานมาเยอะ ใบมีดคม เหล็กเก่า แข็งแรงนะคะ ใบมีดสมัยเก่า มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม สนิมกินแต่กินน้อยมากนะคะ เหล็กเก่าดี แข็งแรง ใครที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ สนใจมีดทรงนี้ ก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอกลายเปลวเพลิงไว้นะคะ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม ยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วครึ่งขนาดพกพานะคะ จานตรงกลั่นแน่นนะคะ เหล็กสมัยเก่า สนิมกินน้อยมาก เหล็กดี ใบมีดถูกการใช้งานมาเยอะนะคะ ใบมีดเป็นคม แต่เหล็กเก่าสวยนะคะ สนิมกินได้น้อยมาก สนใจมีดทรงนี้ก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเดิมปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ